ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันน้อง บอกคนทางบ้านจังได้ เนื้อปลาเข้มข้นมาก ดูให้ดูเนื้อปลา เนื้อปลาเข้มข้นแห้งพี่น้องปลาทูน่าแล้วเป็นปลาอันนี้กระป๋องหนึ่งนะเนี่ยกระป๋องหนึ่งแม่เยอะไปอีกเออแค่มองสิกระป๋องหนึ่งเด้อเบิ้งเด้อให้เบิ้งความเข้มข้นก่อนดู
อุ้ยกินได้มากเลยแบบเหมือนทำสดจากหม้อเลยเด้อ
ดู ใช่
โอ้ย
เนี่ย เอาดูฮะเอซี่เมกันไหม
บรู้เจ้า
แจ้งข่าวดีให้กับทุกท่านทราบนะครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแม่นกฟินแลนด์ไลฟ์สดน้ำยาขนมจีนกระป๋องป้ากบ ยอดถล่มทลาย ล่าสุดเรามีคุณอิ๋วมาขอสมัครเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายจองไว้ สาม จังหวัด และส่งออก สอง ประเทศยินดีกับคุณอิ๋วด้วยนะครับ ไปดูบรรยากาศไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำไมยอดถึงถล่มทลายขนาดนี้
ไอ้สูตรเขาบ้านได้เป็นกระป๋อง บ้านอาจกระป๋องแต่เพิ่นเฮ็ดแบบใส่กับสตับไม่กินนะทำให้ซิมอ่ะพี่น้องข่อยซิมแล้วข่อยก็เชื่อทำเลยพี่ขายดีแน่นอนต่างประเทศยังไงก็ต้องขายดีเพราะว่าอะไรสู้มือนี่นะคนกินขนมจีนดีขึ้นอย่างนี้นี่อ่ะ
มันง่ายนะ
หนึ่งแพ็คค่ะผมบอกหนึ่งแพ็คค่ะเต็มเลย
กลมกล่อมค่ะ
คน
อือหือ
เกิดปรากฏการณ์ตอบไม่ไหว
แบบกินแบบกิน
แหมพูดแล้วไม่เชื่อ
พวกเครื่องเทศมันบ่กระทรวงกระซ้ายมันบ่
เด้งใหญ่เลย อืม